สวัสดีจ้า FC ทุกท่านทุกคู่ทุกคน ทุกไลน์ทุกเริ่ม ย่าสิพาไป ดูว่านป่ากันโต้ลูกหลาน ปู่กำลังไปแล้วนะคะ ตามไปดู ปู่ว่านป่ากันต่อ ป่ามาทำเค็มเยอะมากนะคะทุกคนป่าค่อน หนอง ร้อนลูกหลานร้อนมากนะคะ ถึงบ่อแล้วนะคะ โอ้น่ะ ปู่กำลังว่านป่าอยู่ ตามไปดู ลงไปดูปู่กับย่ากันเลยจ้า FC ทุกท่าน ทุกกำลังใจนะคะ กำลังต้มป่าขึ้นทุกคน แตกปุ๊บปับปุ๊บปับปุ๊บปับ เอาท่ออะไรแล้วพ่อ เนี่ย น้ำมันกำลังแห้ง ป่าเยอะมาก ทุกคนเอ๋ย กำลังลากขึ้นมานะคะ นี่แหละ ปุ๊บปับปุ๊บปับปุ๊บปับ ป่าทั้งนั้น นี่ เอาบาทเดียวกัน เยอะมาก นี่บวัดบไหว <laughs> โจมขึ้นแล้วเต็มแหกอาญะทุกคน เป็น10 กิโลว้าย นั่น นี่แหละทุกคน
จะไปเรียกช่วยกันเนาะ
ขึ้นมาเทิงพี่พ่อ ขึ้นมานะคะนี่ ขึ้นมาถึงแล้วนะคะทุกคน จัดการ เลือกป่ากันเลย นั่นแหละ มากลูกหลานเอ้ย
เดี๋ยวไม่ต้องบัดนี้ถ่ายเลย มันสิรุดทางมันสิรุด งาเรียกรถป่า หนังเรียกเลยเดี๋ยวไปจำเลย จะหน่อยจะเอา จะได้ป่าไงเอาป่าไงอยู่กัน
มาเก็บป่าเลือกป่ากันหญ้าเด้อทุกคนบาทนี่ เยอะมากโห
จะหน่อยจะเอา
ไม่ทำเองพ่อเอ๋ย ไม่ทำเองตัวนี้มันอ้วนๆตัวนี้มันอ้วน โอ้
มันคือเปียกติด
อดสักก่อนค่อยเลือกพ่อ รีบ
มันก็คอยไปวันเอาไปในมันบ่ได้ แม่ก็เรียก
ไม่จะเลือก
ทุ่มหน่อยๆก็ต้องเอากับวันเอาขึ้นมาใหม่ เอาไปอังเฮ็ดยาก น้ำไปคั่วพอดีมันยาก มันเจอนั่นแหละ เดี๋ยวทีละ10ตัว
นี่แน่ลูกหลาน เอาออกมาแล้วก็แบบทีละป่าเยอะมากเลยนะคะ เอาขึ้นมาทีหนึ่งเป็น10 กิโล นี่ปลาหมอ แล้วก็มาคัดเอาตัวกลางๆตัวอะไรเมื่อทำ ปลาแห้งปลาเค็มกินก็ว่ากันไปเนาะ
ดูใครยังไหม
เยอะ มาก
คออยู่
ทีเดียวนะคะทุกคนนี่ทีเดียว ว่านทีเดียว เนี่ยในกระป๋องก็ครึ่งปอง เนี่ยเราก็จัดการเลือกเลยนะคะทุกคน คัดเอาตัวนั้นมัน ตัวใหญ่ๆตัวกลางๆตัวเล็กๆแล้วก็ไม่เอา เวลาเราไปทำมันก็ลำบากมันเยอะเนาะ มาคัดปลาเลือกปลาลูกหลานเอ้ย
ต้องไปเรียกเอาเด้อเอามาไม่ผมใส่ได้บาทนี้
เอ้ย เลือกเอาเลือกเอา
ดูทักมันสิเป็นหลัก
คัดป่าเด้อลูกหันคัดเอาตัว อันน้ำมัน ป่ามันเยอะ มาทำ เลือกเอาตัวใหญ่ๆกลางๆมัน เอ้ย ทุกคน ได้ครึ่งกระป๋อง ยกมาอีกแล้วทุกคนเอามาอีกแล้วค่ะ นี่
บ่มีตัวใหญ่
ที่เป็น10 กิโลนะคะทุกคน นี่แหละคัดเอา คัด ใส่สอบแล้วก็เมื่อ อันนั้นนะคะ เมื่อทำปลาเค็มกัน เวิร์บอีกแล้วทุกคน ดูปลาพลับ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 อีกมาแล้วทุกคน นี่เนี่ย ว่านเอาสองที เหลือเพื่อปลา ว่านทีหนึ่งเป็นทีละเป็น10 โลเต็มเผา เอาไม่วาดไม่ไหว ลาก เนี่ย เอาขึ้นมาแล้วนะ ปลาตัวลูกหลานขึ้นมาอีกแล้วนี่แหละ โอ้โหรอบนี้หนักเลยเลย20 โลอยู่ไหมเนาะนี่เนาะ ปลาตัว
นี่เขามาตวงปีไปได้ยังไงอยู่นี่
เป็นปานเป็นปานอยู่ทุกคน
มึงบอกเลย
เยอะมากเลยปลาตัว มีตัวน้อยตัวใหญ่ขึ้นมาแล้วก็มาคัดเอานะคะทุกคน เต็มเผาแห่ เอาบวาดบไหวโอ้ยเยอะมากค่ะ ว้าย จัดการเลยลูกหลาน เอ้ยคัด แล้วก็ไปทำที่บ้าน นี่แหละลูกหลานวิวหาป่า น้ำมันแห้ง ธรรมชาติมาซาติหากินง่าย ดูน้ำออกมาแล้ว เอาที่1 บาทเป็น10 โล20 โล โอ้เยอะมากเลยทุกคน นี่นะทุกคน มีแต่ป่า
ดื่มเอาน้ำมากินน้ำ
ล้วนๆเลยนะคะ จัดการเก็บป่ากันเลย เยอะมาก
อื่น
คุณก็กำลังเกี่ยม
ยามเอาตัวนี้ก็นี่ ไปเห็ดมันก็ยังได้เนี่ยนะเนี่ย อันนี้ปลาโอ้โหมี
มีแต่ปูมีแตะปลากัน นะเก็บบวาดบไหว โอ้ นี่เต็มเลยนะคะ จัดการเก็บทีนี้ อันนี้กำลังเอาออกจาก แห่ โพดออกจากแห่ลูก เยอะมาก โอ้มาเก็บป่าเด้อลูกเด้อไปทำป่า แดดเดียวปลาเค็มไปต้มไปก้อยได้หมดนะคะ กำลังเกี่ยมปลดออกจากแห่ กันค่ะ หมดแล้วเราก็ทำการเก็บคัด ตัวเล็กมากแล้วก็ไม่เอาเอาตัวกลางตัว นั้นขึ้นไป มันจะได้ทำง่าย
นี่เลยตัวทำนี่ละปู
สำนั้นเออคักเลยสำนั้นเลยเนาะ
นี่เลย มันบ่มี ลูกหลาน
อันนี้ซีวิว บ่อกุ้งนะคะ บรรยากาศ วิว ใช่ หาปูหาปลาเสร็จแล้วก็สิพากลับบ้านได้เยอะแล้วลูกหลาน นะคะ มาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วจ้าทุกคน นี่แหละปลาใส่กะละมังล้าง ที่นี่ทำการทำปลาเลยนะคะ นี่ทำปลาเค็มปลาอะไรกัน มาทำปลากันย่าเด้อทุกคน FC ทุกท่าน หาปลามาได้แล้วนะคะ เยอะมากเลย ว่านปลาสองที ได้ครึ่งกะละมังลูก 20 กิโล ว่านละ 10 กิโล ทำปลากันเลยนะคะ นี่แหละเยอะบ้านเรา อันนี้ก็หมากแตง อันนี้สิเป็นหมากแตง อุกตะลุกกำลังงามทุกคนเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาลูกหลาน FC ทุกคน ขอให้เจริญรุ่งเรือง ทำอะไรขอให้รุ่งให้เรืองนะคะ FC ทุกท่าน ทุกคน ทุกกำลังใจ ทุกไลค์ ทุกเลิฟ ขอบคุณมากๆ จ้า